สวัสดีครับ พบกันกับบ่าวอุบลสาวยโสครับ เจอกันคลิปนี้อยู่ตลาดบางกะปิครับ ไปตลาดยามแลงครับคนหลายครับ คนไปซื้อกับข้าวกับน้ำครับ หลากหลายครับอาหาร เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในครับ พวกผักพวกอาหารครับนี่ครับบัวครับนี่ครับ
ไปเอาเฉยๆอย่างนั้นน่ะนะ
นี่ปลาร้าขวดนะครับ มาครับสาวยโสครับ มาใส่ไปจะไปใส่นี่
เป็นเมืองปลาแต่ว่าปลาไม่หลาย
ครับหลายมา <coughs> ผักม่วงก็มีครับ พวกพริกพวกผลไม้เยอะแยะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในข้างในจะเป็นพวกอาหารสดๆครับ
ลูกใหญ่ลูกเล็ก
นี่จะเป็นพวกอาหารอีสานครับ ท่านแน่ขามนี่ยังนี่ครับ แม่ค้านี่ยังครับ
สแลสแล
สแลง
ใช่
<laughs> สแลงครับ
สามรู้
นี่บูบูรู้จักครับ เป็นยังไง
ต่อไม่ไหวแล้วค่ะทำอะไรเขาแล้ว
นี่
ไปจะอะไร
บ่รู้จักเห็ดครับ ตัวก็มีครับ หามติวครับติวจิ้งหรีดก็มีไก่ครับด้านในก็เป็นอาหารสดครับ หอยแมงภูกุ้งหอยปูปลาครับเป็นพวกอาหารทะเลครับหอยครับ
ปลาบดปลา
นี่น้ำจิ้มนะครับถุงยี่ถุงยี่สิบบาทครับน้ำจิ้มครับหมึกสดกับปูกับปูเป็นปลาบึกนะครับโลละร้อยยี่สิบครับปลานี่สดครับ
ได้เด้มาสิ
โซนปลานี่สดครับคั่วกัน
ได้อะไร
ปลานี่สดครับโลละหกสิบห้าบาทครับพวกแบบมืออาชีพครับใส่ใส่ซอสให้คน ปีเป็นพวกอาหารทะเลครับหอย กุ้ง เป็นกุ้งสดๆนะครับเนี่ย ตัวเป็นนะครับ
แล้วเดี๋ยวเนี่ยสองโลห้าร้อยยี่พอ สองโลห้าร้อยยี่ โอ้ไม่เลือกสองโลไป ซื้อง่ายขายง่ายพี่ ซื้อง่ายขายง่ายเออ ตัวผู้เนี่ยยาว ไม่เลือกสองโล
ปลานิ่นครับ เป็น ปลาทะเลครับ เป็นปลา ปลากระพงแดงครับ ปลาช่อนครับตัวใหญ่นะครับเนี่ย แหล่ กุ้งสดๆแล้วครับเนี่ย สดนะครับ ปลาช่อน นี่เป็นพวกผักสดครับ ต้นหอมผักชี ผักสดหลายอย่างครับ พวกอาหารไต่ครับ ม่วงหน่อย สตอก็มีครับ พริกแกง โซน บักฮุ้งบักหยังครับ จะเทศ นี่มาเที่ยวตลาดบางกะปิครับ มาเดินเล่นซื้อกับข้าวกับน้ำพริกครับนี่ครับพริกแดงๆสด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับกับบ่าวอุบลสาวยโสครับสวัสดีครับ